สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสถานการณ์ของมอร์แกนนะครับ ว่าเซิร์ฟเป็นยังไงมั่งครับ ตอนนี้ก็
แล้วพวกมึง
รีวิวอะไรไอ้เหี้ยอ่านคลิปเลย
มึงเอาไปลงไฮไลท์ดิไฮไลท์ช่องมึงอะแล้วมึงก็ลง
เซิร์ฟ
เออ
ในกันอะ
ตอนนี้เซิร์ฟโคตรดีเลย สถานการณ์ของมอร์แกน
<laughs>
ในขณะนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ดูนะครับเพื่อนผมโดนตีอยู่
<laughs> แค่แบบ
นี่ครับ map ยังไม่โหลดเลย ไม่รู้ว่าของผมกากหรืออะไรนะครับ
<laughs>
เหมือนผมเล่นจอมยุทธเกมหนึ่งนะครับนี่ครับ ไม่รู้ผมตีไม่โดนแล้วอ้าวยังไง อ้าว อ้าว
ตาย
อ้าวเอาเพื่อนกูตายอ้าวยังไง ยังไง
<laughs>
อ้าวนินเอา
เยอะอ๋อ
เอาขึ้นเต็มเลย
อ๋อ
นี่อะตาย13แต้มเป็นไง
อ๋อ
เป็นไงครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ
ผมคือจอมยุทธ
ไม่ต้องอะไรมากครับเกมนี้ เซิร์ฟแบบนี้เหมือนเล่น เกมยุทธเกมหนึ่งครับ นี่ครับเขาถ่ายผมไม่โดนครับ เขาล่วงมาครับผมจะไล่ตามเขา ผมถ่ายนะครับ ไม่รู้เรื่องผมหายไปได้ไง เอาเขาหาย
<laughs>
เอาแล้วผมไล่ตามผมไล่ตามนี่ไงนี่ไง
มาแล้ว มาแล้ว
ไฮไลท์ save ไฮไลท์ save นะครับ จบแค่นี้นะครับว่าเซิร์ฟมันเป็นยังไงครับก็ประมาณนี้ครับ
เอามันตายแล้วเหรอ